ก้องซดพชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก้องซดพชร์มูค่ะนะผัดไทยและนิวค่ะ
สวัสดีค่ะ นิวนะคะ เป็นพิธีกรอีกครั้งค่ะ
นี่นะคะ วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีศาสตร์การดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหงวเฮ้งเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูแบบทุกสิ่งอย่างนะคะ แต่เป็นศาสตร์พิเศษ เพราะว่าวันนี้มาจากประเทศจีนนะคะ
ใช่ค่ะไม่ใช่แค่โหงวเฮ้งอย่างเดียวด้วยนะคะ
ค่ะ
ยังมีฮวงจุ้ยด้วยค่ะ
อืม
ฮวงจุ้ยที่ดีนะคะพี่ผัด
ค่ะ
วันนี้นะคะ ขอต้อนรับเลยค่ะ อาจารย์วิทย์จากเพจโหราวิทย์ค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีนี่นะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
นิวยังไงไปขอนั่งนะ
ได้ค่ะนั่งเลยค่ะพี่ผัด
นั่งแบบอาจารย์นะเออแต่แบบว่านั่งแบบอาจารย์จริงๆแล้วเมื่อยเข่านะคะ
โอเค
คุณผู้ฟัง ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ มีความคิดนะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรอยู่ในใจนะคะ อยากจะถามก็สามารถที่จะส่ง
inbox เข้ามาได้เลยค่ะ
inbox เข้ามาได้เลยถามสดกันได้เลยนะคะ เพราะว่าท่านอาจารย์อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าในเพจเราในเพจก้องซดพชร์มูค่ะ
วันนี้ใช่ค่ะ
มีไลฟ์สดอยู่นะคะ ตอนนี้สามารถใครที่สงสัยตรงไหนอะไรยังไงสามารถ inbox เข้ามาในเพจก้องซดพชร์มูได้เลยค่ะ
จ้ะอาจารย์ขาอาจารย์มาจากเพจโฮ
โหราวิช
โหราวิชวิชด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
วิชที่แปลว่าปรารถนาเนาะใช่
อา ใช
อื
่ใช่
นะคะ ขอ
ม
ค่ะ
ดูภาพรวมก่อนได้ไหมคะเอาเดี๋ยวค่อยเข้าเรื่องตัวเองเนาะเอาภาพรวมภาพใหญ่ของประเทศเราดีกว่าอาจารย์ว่าจะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีมากขึ้นยังไง
ค่ะ
เออใช่หนู
ใช้คำนี้นะ
อ๋อค่ะ
ก็อยากรู้เหมือนกันค่ะพี่ผัด
เออ ขอใช้คำว่าดีมากขึ้นนะชั่วโมงนี้ต้องพูดบวกกันเอาไว้ก่อนนะอาจารย์นะเชิญค่ะ
ค่ะ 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 รับรองว่าติดบวกแน่นอนค่ะ
เย
อื่
ค่ะ
ม
คือประเทศเราตอนนี้เราก็เจอวิกฤตอะไรมากันเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงของเดือนที่ดีแล้วนะคะ เพราะว่าพอตั้งดวงของดวงเมืองขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเห็นเลยชัดเจนว่าพลังงานที่ดีกำลังเข้ามานะคะ
เหรอคะ
เรื่องไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวการเมืองเศรษฐกิจทุกอย่างกำลังค่อยๆดีขึ้นแน่นอนค่ะ
อืมนะคะ
อาจจะมีติดขัดนิดหน่อยในช่วงปลายปลายปีสองเดือนสุดท้าย นั่นก็คือ เอ่อ เดือน
พฤศจิกาธันวา
เอ่อ พฤศจิกาใช่ เพราะว่ามันเป็นพลังงานที่ชง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งเราอาจจะต้องรับรู้ถึงเรื่องความเปลี่ยนแปลงหรือว่าความติดขัดบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
เช่นอะไรเช่นอะไรคะ
ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
อ่ะ ยกตัวอย่างนิดๆหน่อยๆ ก็อาจจะมีความขัดแย้งเกิดจาก
ค่ะ
อ๋อ
ความอิจฉาริษยาจาก
อุ๊ย
อืม
อ่า เอ้ย
ของใครมาอิดเรา
พอจะรู้ไหม อ่ะ อันนี้เราพูดถึงภาพรวมของประเทศ
อ่ะโอเค
ค่ะ
ที่ไหนเขาอิจฉาเรา
ค่ะ
จ้ะไม่เป็นไรค่ะถ้าอิจฉาแล้วอยู่ตรงนั้นเราสร้างกำแพงไว้อย่างดีแล้ว
ใช่ไหมคะ อ๋อใช่ค่ะ <chuckles>
ก็เข้ามาไม่ถึงเราขอให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยมีความสามัคคีกันเป็นอันใช้ได้อ่ะหมดไปหนึ่งปัญหาแล้วมีปัญหาอะไรอีกคะ
ถูกต้อง อ่ะค่ะ อ่า เล็กๆน้อยๆนะคะ
จ้ะ
ก็จะเป็น เอ่อ ปัญหาเหล่านี้แหละนะคะ คือถ้าทาง เอ่อ ผู้ใหญ่บ้านเมืองเราเนี่ยจัดการได้ก็มีปัญหาอะไร จากนั้นก็จะมีเรื่องภัยธรรมชาติ
ค่ะ
ภัยธรรมชาติเนี่ย ซึ่งจริงๆอาจารย์เนี่ยจะเขียนลงหนังสือพิมพ์เอาไว้ เอ่อ ทุกๆปีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็บอกไปหมดแล้วว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นไปหมดแล้ว
อ่า
นะคะ แต่ช่วงปลายปลายปีเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ ก็อาจจะมีพวก ฝนตกน้ำท่วมนะคะ
จ้ะ
พายุ อ่า เล็กๆน้อยๆนะคะ จะไม่หนักเท่าตอนนี้แล้ว
อืม พูดถึงว่าภัยธรรมชาตินี่
นะคะ อืม
อ่า มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะอาจารย์
ใช่ค่ะ
มันต้องเกิด ถ้าเราคิดในแง่บวกก็คือประเทศบางประเทศเนี่ย เจอภัยธรรมชาติหนักกว่าเราอีกอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ถือว่า ใช่ค่ะ
จะดีจะดีก็เดี๋ยวก็เจอตลอดเลย ดินน้ำลมไฟเนาะ ถือว่าประเทศไทยก็ตั้งอยู่ในจุดที่ เอ่อ ดีมากแล้วนะคะ แต่ว่าจะหลีกเลี่ยงไปเลยมันเป็นไปไม่ได้
ดีกว่าคนอื่นค่ะ
ย้อนเข้ามาเรื่องฮวงจุ้ยหน่อยไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะโอเค
อ่ะ ฮวงจุ้ยนี่จริงๆคุยกันมาตลอดนะคะว่าเชื่อได้ไม่ได้มันจริงไม่จริง เอาหลักการดีกว่า หลักการจริงๆของฮวงจุ้ยเนี่ยคืออะไรคะ
อืม ค่ะที่เราเคยเห็นคือติดเสือคาบดาบใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
วางน้ำเต้าดูดซับใช่ไหมคะหน้าบ้านอ่ะน้ำพุโรมันอะไรประมาณแบบนี้
จ้ะน้ำพุอย่างเงี้ยค่ะ จ้ะ
หรือว่ามีสิงกิเลนวางหน้าบ้านใช่ไหมคะ
จ้ะ
ค่ะ
อ่า สิงกิเลนตัวละสองล้านห้าล้านไม่ต้องไปซื้อค่ะ
ค่ะ
ถ้าตัวละสองร้อยห้าร้อยซื้อได้
อื
ค่ะ แล้วก็เอาสีที่มันถูกกับทิศทางของหน้าบ้านนะคะ
ม
อันเนี้ยเดี๋ยวอาจารย์จะมาพูดให้ฟังว่าจริงๆแล้วฮวงจุ้ยเนี่ยมันไม่ใช่การวางของ
ค่ะ
ค่ะ
ฮวงจุ้ยในความเป็นจริงคือเป็นอภิปรัชญานะคะ
นี่ไง ค่ะ ค่ะ
ของ อ่า นักปราชญ์จีนโบราณเนี่ยเขาศึกษาแล้วก็ค้นคว้ามานะคะ แล้วก็บันทึกจนเก็บออกมาเป็นหลักสูตรนะคะ ทีนี้ฮวงจุ้ยเนี่ยคำว่าฮวงจุ้ยเป็นภาษาจีนแต้จิ๋ว ภาษาจีนกลางคือเฟิงฉุย
ค่ะ เฟิงฉุย
อ่า อ่ะ ซึ่งแปลสั้นๆเลยนะ คือลมกับน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า ลมกับน้ำ แล้วลมกับน้ำจริงๆแล้วคืออะไร มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำรงชีวิต
จ้ะ
ของสิ่งมีชีวิตทุกอย่าง
ค่ะ
นะ หายใจเข้าดื่มน้ำ
ลมอื
อ่า นะคะ
ม
หายใจเข้าออกดื่มน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยคือสิ่งธรรมชาติล้วนๆ ฮวงจุ้ยจึงพูดจำกัดความง่ายๆ คือเป็นการบริหารจัดการพลังงาน
อา
ที่ สำคัญในชีวิตของเราให้ส่งผลต่อชีวิตของคนที่อยู่อาศัยมากที่สุด
ให้เขาเดินทางทิศ
อืม
ทิศทางไปในที่ถูกต้องถูกไหมคะ
อาใช่ให้ส่งผลกับผู้อยู่อาศัยมากที่สุด
อืม
อา อย่างเช่น
ค่ะ
ในการหันหัวนอน
อืม
ไปทางทิศตะวันตกชีวิตจะดีขึ้นหรือตกต่ำ จริงไหม
อืม
มันเกี่ยวข้องกับฮวงจุ้ยด้วยหรือเปล่าคะ?
อันนี้คือดินดินน้ำลมไฟไหมคะ
ค่ะ อ่า ถ้าในศาสตร์โหราศาสตร์จีนเนี่ยนะคะ จะเป็นน้ำไม้ไฟดินทอง
น้ำ ไม้ ไฟ ดิน ทองค่ะ
อ่าทีนี้คุณผัดไทยถามก็ดีแล้ว เพราะว่าน้องนิวถามว่าการหันหัวนอนไปทิศตะวันตกเนี่ย คนไทยชอบเข้าใจว่าตกก็คือชีวิตตกต่ำแต่
คือคือคำอะนะ
ค่ะ
อ่าใช่
ค่ะ
อืม
แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ทิศตะวันตกมันเป็น เป็นแค่การบอกว่าดวงตะวันมันตกดินในตอนเย็น
ค่ะ
ทิศตะวันตกเนี่ยเราก็ตีความเป็นธาตุ นั่นก็คือธาตุทอง
ค่ะ
ท้องฟ้าเป็นสีเงินสีทอง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้า
อ้าย ดีออก
อ่า ถ้าตรวจดวงจีนออกมาแล้วรู้ว่าดวงของเราต้อง
ค่ะ
เสริมดวงด้วยธาตุทอง นอนหันทิศตะวันตกเลยค่ะ รับรองชีวิตเจริญรุ่งเรืองแบบพุ่งปรี๊ดเลย
ก็ไม่ได้หมายความว่า
อืม
ทุกทิศตะวันตกจะเลวร้ายเสมอไป เพราะอย่างน้อยก็คือธาตุทองเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ถูกไหมคะ หนูหันไปทางไหนลูก
หนูหันไปทางทิศเหนือค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เหนือเนาะอาจารย์
<chuckles>
ใช
ค่ะ
เหนือกับออ่ก เคยเคยหันไปทางทิศตะวันออกแล้วไม่เคย
ค่ะ
แล้วเป็นคนขยัน ไม่เคยนอนตื่นสายเลยเพราะแดดร้อน
อืมโอเค
เกี่ยวไหมอาจารย์
<chuckles> ก็
ค่ะ
ก็เกี่ยวค่ะ <chuckles>
ค่ะ แล้วทีนี้เราอยากจะรู้ว่าเราจะหันหัวนอนไปทางไหน
อืม
ต้องดูเฉพาะคนไหมคะ หรือว่า
อืม
เอาแบบเบสิกไหมคะว่า
คือง่ายๆเลยนะคะ ถ้าสมมุติเข้าไปใน
ค่ะ
Facebook ของอาจารย์ หรือทักเข้ามาใน ไลน์ แอท เอฟ พี เก้าเก้าเนี่ยนะคะก็
ค่ะ
โอเค
สามารถขอนะคะ ขอ เอ่อ กลุ่ม Facebook ไปถามใน Facebook ฟรีก็ได้
เดี๋ยว
งั้น
นะคะหรือว่า
ขึ้น
ติดต่อยังไงคะ
จะนัดตรวจดวงก็ได้
เดี๋ยวขึ้นช่องทางการติดต่อของอาจารย์ที่หน้าจอทีวีได้เลยนะคะ
ค่ะ
นะคะอาจารย์ก็
ค่ะ
โอเค
คือ Facebook นะคะ
Facebook
Hora Wish นะคะ H O R A W I S
ใช่ค่ะ S I
H
อ่า
โห
นะคะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ราวิทย์อาจารย์วิทย์ครูโหราศาสตร์จีนนะคะ
Hora Wish นะคะ
หรือว่า ไลน์ เอฟ พี เก้าเก้า นะคะ หรือจะเข้าไปในเว็บไซต์ก็ได้ โหราวิช ดอทคอม
.com
อืม
ค่ะ
เข้าไปคุยกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าอย่างที่อาจารย์พูดเราเห็นภาพเนาะ เหมือนในร่างกายเราเนาะ
ค่ะ
ดินน้ำลมไฟ จะต้องหายใจยังไงให้เพียงพอนะคะ แล้วก็คือก็เหมือนกันนะบ้านก็อย่างนี้ อ่ะ หน้าบ้านวางยังไงให้เฮง เอาง่ายๆเบสิกก่อนอยากเฮงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หน้าบ้านใช่ไหมคะหน้าบ้านเนี่ยอะไรอยู่ตรงหน้าบ้านคะ
ค่ะ
ประตู
จ้ะ
ประตูก็เหมือนกับปากทางเข้าของพลังงาน
ค่ะ
เวลาที่เราอ้าปากแล้วเราจะตักอาหารเข้าปาก
จ้ะ
เราจะต้องทำไงคะ อ้าปากให้กว้าง
ค่ะ อ้าปากให้กว้าง
อ่าแล้วห้ามเอาไม้จิ้มฟันมาขวางเอาไว้
อุ๊ย
หรือห้ามเอาอะไรมาขวางปากเอาไว้
รองเท้า
เอ้ย รองเท้าไม่ได้
ใช่ไหม อันนี้หมายถึงเปรียบเป็นไม้จิ้มฟันถูกไหมคะ
<chuckles> อาอ๋อหน้าบ้านใช่ไหมคะ โอเค <chuckles> อา
ใช่ บางบ้านนะอาจารย์ ไม่ต้องบ้านดีกว่า พวกธุรกิจบางอย่างอ่ะเขาเข้าก็ต้องถอดรองเท้าไง
อืม อืม
อย่างร้านนวดอ่ะ
ค่ะ
รองเท้าเต็มเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางคนบอกก็ไม่รู้จะไปถอดตรงไหน
ค่ะ
มัน มันร้ายแรงมากไหมคะ ที่บ้านที่แบบมีรองเท้าอยู่เยอะๆหน้าบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
วางบนพื้นไม่ได้ขวางประตูไม่เป็นไร แต่
อืม
อืม
การที่วางบนพื้นแล้วไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนานๆก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
อ
อ๋อคือวาง
ค่ะ
ืม
ได้แต่ว่าขอให้สะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ
อืม ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวช่วงหน้า
คะ เดี๋ยวมาเนาะ
ช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกับอาจารย์ต่อดีกว่า เพราะเดี๋ยวมีศาสตร์อื่นที่อาจารย์มาแนะนำอีกค่ะพี่ผัด
ใช่ส่วนคำถามนะคะ ก็สามารถถามมาได้ในเพจเลย เดี๋ยวช่วงนี้ก่อนจะจบช่วงนี้เนาะ ขออนุญาตแจ้งลิ้นติดโปรไหมลูก
อ่ะโอเคค่ะ เอาแบบสั้นๆก็พอนะคะลิติโปแฟร์นะคะ
ค่ะ
วันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ กันยายนนี้นะคะ ที่
ชลบุรีที่ระยองนะคะ
เซ็นทรัลระยอง ใช่ค่ะ พบกับร้านดารามากมายเลยนะคะ แล้วก็ หกสิบ ร้านค้าเด็ดที่เราคัดสรรมาให้ชาวระยองค่ะ เอ่อ ได้ชิมกันจุใจพร้อมกับเหล่าดาราที่ขนกันมาออกบูธอย่างจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นบูธของ
ก็เนี่ยดูในภาพ
พี่ผัดไทยค่ะสมูทตี้ดีใจ by ผัดไทยดีใจดีๆนะคะ ร้านหม้อแม่จูน by แม่จูนและคุณเปิ้ลนาคอนค่ะ น้ำพริกคนตื่นทำของอาจารย์เบียร์คนตื่นทำนะคะ แล้วก็ทุเรียนทอดกรอบ by ธงธงช็อปนะคะ
ครับไปเอาเป็นว่าคุณผู้ชมเห็นในภาพแล้วแหละว่าแบบสนุกสนานแค่ไหนแต่งานจริงสนุกกว่านี้ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยู่ระยองเชิญค่ะเซ็นทรัลระยองนะคะวันวันนี้แหละถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะคะ พักแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวกลับมาเนาะ
ค่ะเดี๋ยวกลับมาต่อกันนะคะ
ค่ะ คะ
ส่วัสดีค่ะ
สวัสดีทำไมเดี๋ยวมา
ก้องซดพชร์มู
เมื่อกี้ช่วงที่พักได้คุยกับอาจารย์นะคะเราสงสัยว่าทำไมบางทีแบบของแตกหักศาลพระภูมิหักทำไมคนเขาชอบไปทิ้งแล้วเวลาขับรถเราเห็นนะอาจารย์อาจารย์ก็เลยมีข้อคิดเรื่องของแตกหักด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ
อ๋อค่ะ
ยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็เอ่อเมื่อกี้นอกรอบก็มีทีมงานมาถามว่าของแตกหักอะไรเนี่ยควรจะไว้ในบ้านไหม มี
ค่ะ
ค่ะ
ผลกับฮวงจุ้ยไหม
ค่ะ
มีผลนะคะ
อ
ค่ะ
มีผลเอาจริงๆคือมีผลในแง่ของจิตวิทยา
า
คือความรู้สึกเราสัมผัสได้
อ่า จ้ะ
เวลาเรามองเห็นตุ๊กตาแขนหักอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงคะ
โอ้ไม่ชื่นใจเนาะ
อืม
อ่าถูกไหมคะ
อืม อืม
เรามองเห็นกระถางที่มันแตกออกไปบิ่นไปอย่างเงี้ยอ่าคือมันส่งผลในทางความรู้สึก
บิน
เพราะว่าฮวงจุ้ยเนี่ยเราจะใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าในการรับความรู้สึก
ค่ะ
ค่ะ
เพราะเวลาที่เราอยู่ภายในบ้านนั้น หรืออยู่ในสถานที่นั้นๆ แล้วเรารู้สึกว่ามันถูกคุกคามอ่านั่งแล้วมีอะไรแหลมๆไม่รู้มาจิ้มอย่างเงี้ยทุกอย่างเหมือนกันค่ะ
จ้ะ ค่ะ
ในแง่เดียวกัน เพราะฉะนั้น
ก็ควรกำจัด
ใช่ถ้ามันใช้ไม่ได้แล้ว ก็เอาออกไป
อืม
ถ้ามันพอใช้ได้เอาไปเปลี่ยนให้มันมองเห็นแล้วรู้สึกมีความสุข
อืม
อือฮึแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ประตูล่ะอาจารย์ขาประตูที่แบบเปิดแล้วมันดันตรงกับหลังบ้านหรือตรงกับครัวหรืออะไรแบบนี้มีผลไหมคะ
อืม มีคนถามเยอะมากคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะอาจารย์จะบอกว่าโดยส่วนใหญ่แล้วไม่ได้บอกว่าทั้งหมดโดยส่วนใหญ่แล้วคำพูดนี้คือคำพูดที่ไม่จริงนะคะเ
ค่ะ
เพราะอะไรคะอาจารย์
พราะเพราะในสมัยก่อนคำพูดนี้มันมาจากคนจีนนะคนจีนที่ประเทศจีนเนี่ยคนชั้นกลางถึงคนชั้นล่างนะคะเขาบ้านเขาจะหลังเล็กๆเองประมาณสามคูณสาม
ค่ะ
สี่คูณสี่อะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วลมที่นู่นเขาจะเป็นลมมรสุมลมมันเข้ามาแล้วแบบแรงมากพัดทุกอย่างในบ้านออกไปเลย
อืม อ๋อ
ถ้าประตูหน้าบ้านกับหลังบ้านมันตรงกันคือทุกอย่างกระจุยกระจาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือไม่ดีในแง่นั้นแต่บ้านเราไม่ใช่
อืม
อือฮึ
ค่ะ บ้านเราจะไม่ได้โดนขนาดนั้นเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจริงๆการที่มีประตูอาจจะตรงกันหรือเยื้องกันบ้างเป็นการทำให้ลมออกก็มีลมเข้าได้
ค่ะ อ่ามีทางออกก็มีทางเข้านะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ปิดหมดลมก็ไม่ผ่านเนาะอาจารย์
ถูกต้องค่ะ
สำหรับคนที่อยากจะปรับเปลี่ยนชีวิตนะคะเปลี่ยนฮวงจุ้ยมือใหม่ทำแบบง่ายๆก่อนไปปรับอะไรดีคะ
อืม อ่ะง่ายๆเลยคือหนึ่งนะคะต้องจัดบ้านหน้าบ้านสำคัญมากอยากรวยอยากมีเงินนะคะหน้าบ้านหน้าประตูเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะให้สะอาดกว้างโล่งและสว่าง
ค่ะ
สะอาดกว้าง
อืม
กว้างโล่ง
โล่งและสว่าง
สว่าง
อาจารย์ผมทำได้แค่นี้เพราะหน้าบ้านผมแคบๆ กว้างได้เท่าที่จะกว้างได้
สะอาด
กว้าง
กว้างโล่งสว่าง
โล่ง สว่าง ค่ะ
นะคะ สะอาดกว้างโล่งสว่าง
นั่นแหละ อันนี้คือหน้าบ้าน ส่วนในบ้านเนี่ยจัดของให้เป็นระเบียบนะคะ ให้พลังงานจากภายนอกมันเข้าสู่ในบ้าน แล้ววนอยู่ในบ้านได้
ค่ะ
อ่า เวลาเราอยู่ภายในบ้าน เราต้องรู้จักสังเกตว่าเรามีความรู้สึกเป็นยังไง รู้สึกหายใจแล้วมันอึดอัดไหม
ค่ะ
อ่า อย่างอาจารย์เคยไปดูฮวงจุ้ยบ้านนึง ไม่เปิด ไปเชิญสินแสมาดู สินแสคนนั้นบอกว่าห้ามเปิดประตูบ้านห้ามเปิดหน้าต่าง
อุ๊ย
อ่า ตากผ้าก็ตากในบ้านนี้คือไม่ดี หก ปีผ่านไปชีวิตแย่ลงอาจารย์ก็ต้องไปบอกให้เขาเปิด
ค่ะ
นั่นแหละ
เหลืออีกหนึ่งนาทีเองพี่ผัด
หนึ่งนาทีเชิญค่ะ
โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นช่องทางการติดตามของอาจารย์ได้ทางหน้าจอทีวีเลยนะคะ
อ่า ติดตามที่ไหนว่ากันไปเลยนะคะ
โอเค
อาจารย์ขา
ใช่
แล้วก็คนที่แบบอย่ามายุ่งโต๊ะฉัน โต๊ะรก เพราะว่าฉันรู้ว่าอะไรวางอยู่ตรงไหน โต๊ะทำงานรกอาจารย์ขา
เอ่อ โบราณบอกว่าจักรวาลเป็นเช่นไรคนเป็นเช่นนั้น
ค่ะ
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นโต๊ะรกก็แสดงออกถึงความคิดหรือการจัดระเบียบในชีวิตของเรามันรกเช่นเดียวกัน
อืม นะคะ
อืม
เออนะคะ
ต้นไม้นิดเดียว ต้นไม้ปลูกต้นไม้นิดเดียวค่ะ
ค่ะ
ยังไงดีคะต้นไม้
ค่ะ ต้นไม้หมายถึงยังไงเอ่ย
คือจะปลูกยังไง วางอะไรยังไงคือแบบให้มันอ่ะ
ตำแหน่งไหนดี
อยากรวยอ่ะอยาก
อ๋อโอเค
อยากได้ตังค์
ใช
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ
่
ต้นไม้จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เราควรจะปลูกให้มันไม่บังประตู
ค่ะ
แล้วก็ห่างจากตัวบ้านอย่าแตะตัวบ้าน
อืม
อืม
นะคะ ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่ออาจารย์ไปได้ที่หน้าจอนะคะ ทั้ง Facebook ทั้ง ไลน์ นะคะ ก็ติดต่อได้เลยนะคะ ตอนนี้เวลาหมดแล้วนะ
อ่า
วันนี้เราก็ได้ศาสตร์นะดีๆมาแบ่งปันให้คุณผู้ชมนะคะหมดเวลาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คนนี้เขาหวงเวลามากนะคะ
โอเค เดี๋ยววันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลย
ค่ะ
ขอบพระคุณ
นะคะ
ยินดี
ค่ะแต่
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ถ้าอยากจะฟังต่อก็ติดต่ออาจารย์ไปได้เลยนะคะอาจารย์พร้อมให้คำปรึกษาค่ะ
อาจารย์วิทย์ ใช่ค่ะ โอเค เดี๋ยวช่วงช่วงหน้านะคะ พี่มาวินและพี่ก้องมีสิ่งดีๆมานำเสนอค่ะ ห้ามพลาดค่ะ
อืม ค่ะ
ก้องซดพชร์มู